ครับวันนี้ผมมีลายมือที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับลายมือนี้เป็นลายมือของมหาเศรษฐีระดับโลกอีลอน มัสก์อัจฉริยะร่ำรวยทรงอิทธิพลนะครับ เส้นบนมือของอีลอน มัสก์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเส้นไหนที่บอกถึงความมีอัจฉริยะในเรื่องการ ลงทุนความคิดนวัตกรรมนะครับ ความร่ำรวยนะครับเส้นไหนบอกถึงความรวยเส้นไหนบอกถึง ความมีเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะครับสามารถบังคับบัญชาผู้คนหรือคนทั้งโลกคล้อยตามอีลอน มัสก์ได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมก็จะ ให้ดูไปทีละเส้นทีละเส้นนะครับ ผมจะให้ดูทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับเท่าที่ผมหารูปมาได้นะครับแล้วก็จะเอาทฤษฎีของท่านอาจารย์หนชันศิลป์ว่า แต่ละเส้นเนี่ยไปสัมพันธ์กับลายมือของอีลอน มัสก์อย่างไรนะครับท่านที่มีตำราก็สามารถเปิดดูตามไปได้ นะครับแล้วก็ผมก็จะ เข้าไป อธิบายทีละเส้นทีละเส้นทั้งซ้ายและขวานะครับถ้ามีเวลาก็ติดตาม รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเราไปเริ่มกัน ถ้าเราดูลายมือเนี่ยครับ ลายมือทั้งสองมือนะมือขวานะครับ เราก็จะรู้ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเราก็จะรู้จักเพียงเส้นสมองเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจเส้นวาสนาสี่เส้นนะครับเส้นอื่นๆที่บรรยายเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาเราจะไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็เห็นไหมทั้งสองมือ อ่ะเราไปดูทฤษฎีก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวดูทฤษฎีแล้วไปดูเส้นจริงเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอเขียนขอไฮไลท์หน่อยนะครับ เส้นแรกที่ผมอยากจะให้ดูในมือของอีลอน มัสก์เนี่ยก็คือมหาเศรษฐี คนเรานะครับจะรวยได้จะต้องมี3เส้นนี้เท่านั้นนะครับ ไปดูทุกลายมือของมหาเศรษฐีระดับโลกหรือของไทยก็ได้ต้องมี3เส้นนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมต้องมี3เส้นนี้นะครับเส้นแรกผมเขียนขึ้นไป นะครับเส้นนี้ เขาเรียกเส้นวาสนานะครับมันก็จะไปอยู่บริเวณนิ้วกลาง ใต้นิ้วกลางเนินร้อนลนอย่างเงี้ยครับ เส้นที่2ก็คือเส้นกลาง เขาเรียกเส้นอิทธิพลนะครับ แล้วก็เส้นที่3คือเส้น การค้า จะบอกเรื่องอะไรเส้นวาสนาบอกเรื่องการเงินความมั่งคั่งร่ำรวย เส้นอิทธิพลบอกถึงอำนาจบังคับบัญชาสั่งการให้ผู้คนคล้อยตามทำตามนะครับเส้นการค้าบอกเรื่องกิจการการค้าธุรกิจ คนเราเป็น นักธุรกิจหรือเป็น ความร่ำรวยต้องมี3เส้นนี้ที่เด่นชัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในมืออีลอน มัสก์กัน เส้นที่2ที่ผมจะบอกก็คือเส้นรวยเร็ว คนเรานะจะรวยเร็วได้มันต้องมีเส้นวาสนา ขึ้นมาจากเนินวิปริตนะครับลักษณะอย่างเงี้ย บริเวณนี้เขาเรียกเนินวิปริตนะครับ แล้ว ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เส้นรวยเร็วมันคือเส้น Millionaire เนี่ยก็คือเส้น Lucky M Lucky M ยังไงเดี๋ยวเขียน ครับเส้นนี้ก็ได้นะครับเป็นรูปตัว M เห็นไหม รวยเร็วลายมือลักษณะนี้เคยเจอในคนที่ถูกรางวัลที่1หรืออะไรนะครับ ดูอีกอย่าง คนเราจะร่ำรวย ไม่ได้เริ่มจาก ชีวิตไม่ได้รวยแต่ความร่ำรวยเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะมีสมองที่มีความทะเยอทะยาน สมองที่มีความทะเยอทะยานอย่างไรก็คือปลายเส้นเนี่ยจะไปตกในเนินอารมณ์บริเวณนี้เห็นไหมฮะ เส้นมันก็จะเส้นสมองก็จะขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ปลายชี้ขึ้นหานิ้วชี้หานิ้วชี้ใครมีสมองลักษณะนี้ฮะ จะมีความมุมานะมุ่งมั่นตั้งใจสูงนะครับ คิดนอกกรอบแล้วก็ คิดแล้วทำนะครับทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คิด นะครับซึ่ง แล้ว คนที่มีเส้นลักษณะนี้ก็คือจะทำจนสำเร็จนะครับ พยายามทำจนสำเร็จ เส้นทรงอิทธิพลนะครับตามตำราก็คือ ปกติ เส้นสามง่ามสามเส้นเนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีแล้วถ้าทรงอิทธิพลเนี่ยก็คือเส้นวาสนาเนาะ ปกติก็คือเหมือนกันแต่ถ้าคนที่มีอิทธิพล ทั่วไปก็จะมีเส้นอิทธิพลเส้นเดียวแต่ถ้าทรงอิทธิพลก็จะมีเส้นอิทธิพล2เส้น บนแล้วก็ถ้าบนมือของอีลอน มัสก์เนี่ยก็จะมีเส้นการค้าแยกไปนะครับมี4เส้น และคนที่จะร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จได้ต้องมี backup ที่ดี เขาเรียกเส้นคุ้มกันเนี่ยครับเส้น2เส้นเนี่ย เส้นที่ขนานกับเส้นชีวิตเนี่ยหมายถึง ถ้าในตามตำราก็แปลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่นะครับ อันเนี้ยพรรคการเมืองหรืออะไรหนุนหลังก็ได้ลักษณะอย่างนี้มีหลายอย่างนะครับก็แสดงว่าเขามี backup ที่ดีนะครับเราไปดูลายมือจริงดีกว่า เห็นไหมครับไอ้พวกนี้คือเส้น backup ของเขาเส้นผู้ใหญ่ นะครับ เนี่ยพวกนี้ เรามาดูเส้นวาสนาก่อนนะครับเส้นวาสนาเกิดจากเนินวิปริตยาวขึ้นไป แล้วก็ เส้นวาสนาอีกเส้นก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยเกิดเส้นมา เห็นไหม เดี๋ยวนะ ขอลบก่อน ก็เป็นให้ใหญ่หน่อยจะได้เห็น เนี่ยพอถึงจุดนี้เราก็จะมีเครื่องหมายการเงิน นะครับ เส้นอิทธิพลบนมือนี้นะครับขึ้นมาจากเนินวิปริตเหมือนกัน ยาวขึ้นไปนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายสามเหลี่ยม อย่างนี้ นะครับ เส้นสมองทะเยอทะยานเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีจะได้เห็นชัด นะครับ เส้นสมอง ขึ้นไปเลย โอเค บริเวณนี้ เขาเรียกเนินรวดเร็ว อีลอน มัสก์จะเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรรวดเร็วมากนะครับก็คือใครที่ปลายเส้นสมองมา เล็งหาบริเวณเนินรวดเร็วนะครับจะเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว บริเวณนี้ บอกเรื่องความทะเยอทะยานมุมานะ ไม่สำเร็จไม่เลิกลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็คือจะทำจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ใครที่มีสามเหลี่ยม บริเวณเนินนี้ใหญ่ๆเขาเรียกบุญทุนเดิมหรือเส้นคุ้มกัน บุญทุนเดิมนะครับบุญทุนเดิมในอดีต ยิ่งใหญ่ยิ่งรวยนะครับเครื่องหมายการเงิน แล้วสังเกตดูนะครับว่าเส้นวาสนาสองเส้นเนี่ย บนลายมือเนี่ย ยาวขึ้นไปบริเวณนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้ายาวๆเลย นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแปลว่าเจริญนะครับเพราะงั้นธุรกิจของเขาก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับดูเส้นการค้าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนะครับ เส้นการค้า เนี่ย ยาว บนมือนี้มีเส้นวาสนาวาสนาเจริญเส้นการค้าเส้นอิทธิพลนะครับแล้วก็มี backup ก็คือเส้นผู้ใหญ่ เส้นคุ้มกันนะครับ ดูอีกมือหนึ่งอันนี้ทรงอิทธิพล ถ้าดูนะฮะเส้นวาสนา ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นชีวิต2เส้นเขาเรียกวาสนาวิปริ ตัวนี้คือวาสนามาจากเนินวิปริตนี้วาสนาจากชีวิตตัดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แปลเป็นเรื่องความเจริญนะครับ แล้ว เส้นอิทธิพลเขาจะมี2เส้นก็ขึ้นไปเส้นแรก นะครับ เส้นที่2แล้วก็มีเส้นการค้า นะครับผมเปลี่ยนสี ไปนี่เท่าเขาโครงที่เรา ได้เห็นนะครับดูเส้นชีวิตเขานะฮะเส้นชีวิตเนี่ย เส้นชีวิต หยุดแค่นี้ แล้วมาต่อด้วยเส้นวาสนา คือชีวิตเขาชอบเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตจะเจริญขึ้นนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมไอ เส้นที่ผมหยิบมาเส้น3เส้น วาสนาอิทธิพลการค้านะครับเส้นนี้เส้นทรงอิทธิพล เส้น backup หรือผู้ใหญ่หรือ ใครมีคนสนับสนุนสมองทะเยอทะยาน เส้นรวยเร็ว Lucky M ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในมือของอีลอน มัสก์นะครับที่ผม สรุปให้ฟัง นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับถ้าชอบก็สามารถกดติดตามกด Subscribe นะครับกดวิดีโอเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้ หรือจะติดต่อผมนะครับก็สามารถสแกน QR Code ช่องทางเดียวนะครับช่องทาง LINE Official นะครับยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ